เห็นไหม โดน โดนโดนครับโดนปลาช่อนครับ กดถ่ายไม่ทันครับ นี่ ลงไปเอาครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนาๆทุกท่านครับเซียงบอยสายล่ามาแล้วครับผม ออกมายิงปลาเหมือนเช่นเคยครับผม วันนี้ก็ น่าจะประมาณ9 โมงกว่ากับ10 โมงแล้วครับออกหมายนี่ครับ มากับมินิตัวสั้นเหมือนเดิมครับนี่ หมายที่จะขึ้นก็ กอไผ่นะครับ นี่สภาพหมาย ใต้พุ่มนะครับใต้พุ่มกอไผ่ครับ น้ำเลยครับหมายแม่น้ำเลยครับ น้ำก็ยังบ่ค่อยใสดีครับเห็นอยู่ครับประมาณเมตรนึงครับ จากผิวน้ำประมาณเมตรนึงเห็นอยู่ครับ ไปครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เจอกันบนกอไผ่เลยครับผม เข้าหมายกันครับ เข้าหมายเรียบร้อยครับ ประจำตำแหน่งแล้วขึ้นปืนแล้ว รอครับ นั่งรออย่างเดียว ติดตามรับชมกันต่อครับ ปลาช่อน ปลาช่อน เห็นไหม โดน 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 ช่อนหรือชะโด ดึงขึ้นมาเลย เดี๋ยวมันขาดครับเดี๋ยวไปเอาแป๊บนึง ติด มาแล้วมาแล้ว ในตัวแล้วครับ แต้มแรกครับเป็นปลาช่อนครับ จนไซส์สวยเลยครับ ติดตามกันต่อครับผม โดนครับ โดนปลาช่อนครับ กดถ่ายไม่ทันครับ นี่ ลงไปเอาครับ นี่ติดอยู่ตรงนั้นครับ ไปครับ ลงไปเอาครับผม ขึ้นไวครับ ขึ้นรอบแรกก็ขึ้นเลยครับตรงนี้ที่ยิงไปนะ รอบแรกขึ้นนะ บ่ทันครับ รอบสองขึ้น บ่ได้เปิดกล้องยิงทันครับผม รอบแรกเปิดกล้องก็เลยบ่ทันมัน นี่ครับ เรียบร้อยครับ นี่ขึ้นตรงนี้ นั่งกันต่อครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อครับผม เผื่อมีตัวเข้ามาอีกครับ ไปครับ เงียบแล้วครับ นี่ก็บ่าย 2 บ่าย 3 แล้ว ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ ไปครับ สรุปผลงานข้างล่างดีกว่าครับผม ไปครับผม มาครับผม สรุปผลงานกลับบ้านกันดีกว่าครับผม เทเหมือนกันครับ นี่ มีสองแต้มครับ ตัวนี้ก็โลกว่าครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 3-4 ขีดครับ ได้สองแต้มครับนี่ ปลาช่อนแม่น้ำเลยครับ อู้ ตัวภาพใหม่ เอายาวไปนู่น นู่นนะครับ ยาวไปนู่น ก็มีคลิปสั้นๆมาฝากครับ แต่ก็มีความหมานพร้อมครับ อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับผม ขอให้รวย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านครับ คลิปนี้เซียงบอยสายล่าฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ